หมอลืมตัดไข่ให้พี่หญิงลีเนาะ <laughs> นะไข่หมอลืมตัดเหรอใช่ไหมล่ะกีอูมเวอร์ หมอได้ตัดลูกไข่ให้แม่ไหมอะวันนั้นน่ะ
<laughs> กินทีหนึ่งลั่นปาก
เรื่องเอาลูกเอาพี่หญิงลีระวังเลย คล้ายเบลอไปตะนะ เจ็บนะลูกหินน่ะ สวยมากเซ็กซี่โพสเลย
แม่ระวังลื่นแม่ระวังลื่น
กูว่าสักพักลื่นนั่นน่ะ โพสเลย ดี เลือกดาวดีๆเวอร์ อ่ะโพสเลยแม่โพสแบบยั่วๆเลย โพสเลย สวยยกแขนบ้างยกแขนบ้าง <laughs> โอ้ยสู้ชีวิตมากนะคะน้ำตกสู้ชีวิตมากนะเดี๋ยวสักพักชีวิตสู้กลับนะคะ
น้ำมันจะมี
เอาโพสเลยโพสเลย ดี เลิศ เอาอีก โอ้ย โอ้ย นะ